สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามาชมในคลิปนี้นะคะ วันนี้นะคะเอ็มก็จะมาทำคลิป random เนาะก็ จะมาดูพลังงานนะคะว่าใน 1-3 เดือนนี้นะคะครูรุครูบาอาจารย์นะคะ อยากจะบอกอะไรอยากจะชี้แนะแนวทางอะไรให้เราได้รู้ได้ทราบบ้างนะคะ ว่าใน 1-3 เดือนข้างหน้านี้ คลิปนี้นะคะไม่จำกัดเวลาเนาะใครที่เข้ามาดูตอนไหนนะคะ ก็ถือว่าใน 1-3 เดือนข้างหน้านี้นะคะ ไม่ว่าท่านจะมาดูวันไหนเมื่อไหร่ก็ตามนะคะ ใน 1-3 เดือนข้างหน้านี้ว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะคลิปนี้เป็นคลิป random นะสำหรับใครที่ผ่านเข้ามานะคะ ก็ขออนุญาตครูรุครูบาอาจารย์ทุกๆท่านด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าหากก้าวล่วงประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่เข้ามานะ ถ้ารู้สึกว่าดูแล้วมันรู้สึกอึดอัดรู้สึกไม่ มันรู้สึกว่าไม่ใช่พลังงานของเรา นะคะ ก็สามารถเลื่อนผ่านไปได้เลยนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ สำหรับคนที่เข้ามาชมในคลิปนี้เนาะว่าใน 1-3 เดือนข้างหน้าจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ว้าว ดีมากเลยค่ะ1เหรียญขึ้นมาเลยนะ อาจจะมีโอกาสของงานเงินเข้ามานะคะ โชคลาภก็ได้ด้วยนะ 1-3 เดือนนี้นะ มีโอกาสของความมั่นคงการงานการเงินนะคะ อาจจะจำเป็นจะต้องละทิ้งอะไรบางอย่างเนาะ จำเป็นจะต้องละทิ้งอะไรบางอย่าง ไม่ใช่ว่าสิ่งเดิมที่มีอยู่มันไม่ใช่มันไม่ดีนะ แต่ มันต้องละอะไรบางอย่างเพื่อหาสิ่งที่ดีกว่าเนาะ แต่ระมัดระวังนะคะตัวตนน่ะให้เห็นว่าค่อนข้างจะมีความอุดมสมบูรณ์มั่งคั่งพอสมควรนะ แต่อาจจะมีเรื่องของการเสียเงินเสียทองอะไรบางอย่างนะคะในเร็วๆนี้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ระมัดระวังให้ดีนะคะ เกี่ยวกับเรื่องการเงินการทองนะคะ ความเป็น5เหรียญนะคะ บางทีเนี่ยมันไม่ได้อยู่ในโปรแกรมที่เราจะต้องใช้จ่าย นะ แต่มันอาจจะมีเรื่องให้เราต้องเสียเงินอะไรบางอย่างที่มันนอกเหนือในโปรแกรมที่เราจะต้องแบบวางแผนอะไรแบบนี้นะคะ ก็ต้องระมัดระวังเนาะควบคุมการเงินให้ดีนะ ในอดีตที่ผ่านมา ค่อนข้างจะให้เห็นว่าคนที่เข้ามาชมในพลังงานเนี้ย ค่อนข้างแบบให้เห็นถึงการถูกบล็อก การถูกปิดกั้นนะคะ หรือตาที่3อาจจะยังไม่เปิดก็ได้นะ หรืออาจให้เห็นว่า หรือที่ผ่านมาค่ะ ต้องไปเลือกเกี่ยวกับช่องทางใดช่องทางหนึ่ง หรือต้องตัดสินใจอะไรบางอย่างก็ได้ด้วยนะ มีเรื่องของการเงินเงินก้อนเนาะ ครอบครัวนะคะ ความมั่นคง ครอบครัว อสังหาเนาะ นะคะ ถ้าเคลียร์ เรื่อง การถูกบล็อกการถูกปิดกั้นหรือการมองไม่ออกว่าเราจะต้องเลือกทางไหนหรืออะไรยังไงอย่างเงี้ยนะถ้าเคลียร์ได้อะมองว่าเดี๋ยวเร็วๆเนี้ยค่ะเดี๋ยวจะได้มีการเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆนะการเงินการทองที่มันก่อนหน้านี้ มันรู้สึกแบบ จริงๆอ่ะด้วยพื้นฐานแล้วอ่ะเราเป็นคนมีความมั่นคงพอสมควรนะคะแต่เหมือนว่ากำลังอยู่ในการตัดสินใจที่จะเลือกเส้นทางอะไรบางอย่างอยู่หรือเปล่านะ แล้วก็ยังไงก็ยังต้องระมัดระวังเรื่องของการเสียเงิน มีเรื่องของการแบบ หรือ อาจมองอีกมุมนึงนะคะเหมือนเราทำอะไรอ่ะเราต้องทำด้วยตัวคนเดียวเนาะ มันให้เห็นถึงการจะต้องออกมาจากสิ่งใดสิ่งหนึ่งออกมานะคะเพื่อสู่เส้นทางที่ดีกว่าแต่ในเส้นทางที่เราต้องไปอะค่ะเราอาจจะต้องเดินไปคนเดียวเพราะความห้าเหรียญเนี่ยมันเหมือนแบบ มันเหมือนมันต้องลุยมันต้องสู้มันต้องเหนื่อยเนาะหรือถ้าสมมติสำหรับ บางคนที่ไม่ได้มีคู่อะค่ะ ก็รู้สึกว่ามันจะต้องเดินด้วยตัวคนเดียวทำอะไรมันไม่สามารถปรึกษาใครได้หรือสำหรับคนที่มีคู่แล้วอะค่ะมันก็บ่งบอกถึงว่า มันต้องแบบเริ่มต้นกันด้วยความยากลำบากแต่มันก็พยายามไปด้วยกันนะ แต่ไม่ต้องห่วงนะคะด้วยพื้นฐานอะค่อนข้างจะมีความมั่นคงพอสมควรนะ เนี่ยค่ะ ให้เห็นจริงๆนะว่า ถ้าเคลียร์ปัญหาเรื่องของการบล็อกอะไรบางอย่างในเรื่องของความคิดได้อะค่ะการเงินการทองอะมันจะเข้ามาจริงๆนะ เหมือนเราต้องละทิ้งอะไรบางอย่างออกมาค่ะเพื่อสู่เส้นทางที่ดีกว่าเนาะ ถามว่าเหนื่อยไหมให้เห็นว่าคนที่เข้ามาชมพลังงานในคลิปนี้นะคะเป็นคนที่มีความสามารถมากๆนะคะแล้วก็ เป็นคนที่แบบ เป็นคนที่เก่งมีความสามารถสู้ไม่ถอยเลยนะแล้วก็อะไรหลายๆอย่างอะค่ะ ให้เห็นถึงแบบเหมือนผ่านอะไรมามากจนมีความเข้าใจอะไรหลายๆอย่างนะคะก่อนหน้านี้อาจจะมองไม่ออกคิดไม่ออกนะคะว่าจะต้องทำยังไง ต้องเลือกเส้นทางยังไงแบบไหนนะคะแต่เห็นว่าพลังงานตอนนี้เราThe Magician ขึ้นมาในตำแหน่งอนาคตเนาะเหมือนแบบ มันถึงความครบพร้อม ความรู้ความสามารถอะไรบางอย่างหลายๆอย่างที่มันถึงความพร้อมแล้วอะค่ะ เดี๋ยวมันจะแบบทำให้เคลียร์ให้ปลดล็อกอะไรหลายๆอย่างได้นะ เนี่ยเห็นไหมคะ แล้วก็ความคิดในใจอะเหมือนไอ้สิ่งที่เราคิดไว้อะค่ะความรู้สึกที่เราซ่อนไว้มันมีความแบบ เหมือนเรามีความตั้งใจมีความพยายามที่ในความรู้ความสามารถของเราที่จะลงทุนลงแรงทำอะไรบางอย่างนะให้มันได้เป็นตอบโจทย์เรื่องของเงินนะ เนี่ยค่ะเราไม่ต้องห่วงเลยนะ ไพ่สรุปเป็น The Star นะคะ ให้เห็นว่าก่อนหน้านี้ที่เราถูกบล็อกถูกปิดกั้นมองไม่ออกไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงกับชีวิตหรือว่าอาจจะต้องเลือกเส้นทางไหนดีนะคะให้เห็นว่าเดี๋ยวเร็วๆนี้ เหมือนจะรู้แล้วว่าจะต้องไปในทิศทางไหนจะออกจากจุดอะไรจะออกจากจุดเดิมๆออกมาเนาะแล้วก็ทำให้เราอะ ได้ไปอยู่ในจุดที่ดีขึ้นแต่ว่าถามว่าเหนื่อยไหมมันยังเห็นถึงความเหนื่อยล้าในช่วงแรกๆค่ะในช่วงเดือนแรกเนาะ อาจจะต้องลุยต้องสู้ต้องเหนื่อยด้วยตัวคนเดียวก่อนนะคะ อาจจะต้องแบบเหมือนไปปรึกษาใครก็อาจจะไม่ได้รับคำปรึกษาที่ดีแต่ด้วยพลังงานตัวตนน่ะมันให้เห็นถึงแบบความมั่นคงมากๆแล้วก็เป็นคนที่มีความรู้ความสามารถในการที่จะสร้างเงินสร้างทองได้มากๆสิ่งใดที่มันก่อนหน้านี้ค่ะที่มันขัดสนขัดข้องการถูกปิดตาที่3การถูกบล็อกถูกปิดกั้นอะไรหลายๆอย่าง การรู้สึกว่าต้องเดินด้วยตัวคนเดียวอะค่ะ ไพ่ The Star มาสรุปให้แล้วนะ ว่าเดี๋ยวแบบมันจะมีโอกาสเนี่ยเห็นไหมคะใต้สำรับเป็นเด็กถือถ้วยเนาะเดี๋ยวจะมี โอกาสอะไรดีๆเข้ามามีการช่วยเหลือการเยียวยานะคะจากครูครูบาอาจารย์จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์อาจจะเป็นของขวัญอะไรบางอย่างอาจจะเป็นช่องทางนะคะให้เราได้เห็น ก่อนหน้านี้ถ้ามันยากมันเหนื่อยเนาะ ความเป็น The Star นะคะความเป็น The Magician นะคะ The Strength เนาะ ให้เห็นว่า เดี๋ยวทุกอย่างนะมันจะเคลียร์ไปได้ดีมากด้วยความรู้ความสามารถของตัวเราเองด้วยนะ อีกในหนึ่งนะคะด้วยความรู้ความสามารถของตัวเราเนี่ยมันสร้างความโดดเด่น เป็นที่จับตามองนะคะหลายๆคนเนี่ยเดี๋ยวจะให้การตอบรับนะคะในความสามารถของเราแล้วก็มันจะมีโอกาสจากความโดดเด่นจากความสามารถจากความรู้ความสามารถของเราจากประสบการณ์ของเราที่มันแบบ ที่มันถึงจุดที่มันแบบครบพร้อมแล้วอะค่ะ เดี๋ยวจะได้ของขวัญดีๆนะคะจะได้โอกาสที่ดีเข้ามานะคะก็เพราะฉะนั้นนะคะสำหรับ ทุกๆท่านที่เข้ามาชมในคลิปนี้นะคะก่อนหน้านี้ถ้ามันรู้สึกอึดอัด หาเส้นทางไม่ออกไม่เจอเลยไม่รู้ว่าจะต้องไปในทิศทางไหนไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงกับชีวิตนะคะ คุณไม่ต้องห่วงเลยเพราะคุณเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถมากๆเป็นคนที่เก่งและทำอะไรได้หลากหลายไม่ว่าจะมีโอกาสหรืออะไรเข้ามานะคะคุณสามารถเปลี่ยนแปลงทุกอย่างเปลี่ยนแปลงทำให้มันไปในทิศทางในแบบที่คุณต้องการได้นะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านด้วยนะที่เข้ามาชมในคลิปนี้นะคะแล้วก็วันนี้นะคะสำหรับใครที่ถูกใจนะคะก็ฝากกดติดตามฝากกดถูกใจฝากกดติดตามนะคะฝากกดแชร์กันด้วยนะแล้วก็เดี๋ยวเอ็มจะมาทำคลิป ใหม่ๆนะคะให้ทุกท่านนะคะได้รับชมรับฟังก็วันนี้ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยเนาะเพราะว่าเป็นคลิปแรกของเอมนะคะอาจจะตะกุกตะกักสักนิดนึงเนาะก็จะเก่งๆกันนิดนึงก็หวังว่าจะยังไงก็ฝากกันติดตามนะคะแล้วก็เดี๋ยว จะมาทำคลิปดีๆแล้วก็สัญญาว่าเดี๋ยวจะพูดให้คล่องกว่านี้จะลงลึก กันให้มากให้แบบถึงพริกถึงขิงกันมากกว่านี้นะคะสำหรับทุกๆท่านที่เข้ามาชมขอบคุณทุกๆท่านนะคะขอบคุณค่ะ